สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกม Dota 2นะฮะกับฮีโร่ Amber Spirit นะครับผมเป็นมิดเลนผมเจอเป็นเมดูซ่านะครับมาเป็นสกิล3ก่อน คือซ <onz> ิกิวสามเวลาเรากดอ่ะ <พ Ouais. S 2> มันจะสร้างความเสียหายรอบตัวเราเองนะครับแล้วก็ดูดซับดาเมจนะครับเป็นการดูดซับดาเมจเวทมนต์นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีว่อนตรงหน้าบ้านผมด้วยป่ะไม่น่าจะมีนะครับเมียดูมันแรงตีไก่อะเขาพยายามใช้สกลิลวสองล้านคลิปรัวๆเลยปะ หนบไม่ทันตกี้สองมังนจะฟันรัวๆนะครับ สกิลหนึ่งมันจะเป็นการล็อกเป้าหมายอ,อยู่กับที่นะครับระยะมันสั้นมากเลยนะสกิลหนึ่งอะวงนิดเดียวเองฮะมันต้องใช้สกิลสองในการช่วยแต่บางคนจะติดเวลากดสองแล้หนึ่งอะผมก็เป็นครับบางทีชอบกดหนึ่งไปก่อนทั้งที่สองมันยังไม่ออกส่วนนันติมันจะเป็นการพุ่งนะครับพุ่งไปหาล่างเพลิงเราหรือว่าล่างไฟของเรานะครับ แล้วมันก็จะสร้างความเสียหายนะครับ นึกว่าจะยิงทิ้งมันดูดซับแค่ดาเมจเวทนะสกิลสามเราไม่ได้ดูดซับดาเมจกระยาบนะครับทีแรกผมนึกว่ามันดูดซับทั้งหมดเลยไง มิดน่าจะรีบเวฟคลิปแล้วก็รีบไปฟาร์มป่าผมยังไม่ไปแกงเพราะว่าไม่มีเงนติดน่าจะออกแมสเน็ตอ่ะ ดูไอเทมไม่ดูแล้วแมสเนตแน่นอนอเลยเจ๊ผมยัเต,เตะ I can't dodge it. Too late. Harmony must be earned. Bounty. The white middle lane is missing. On and on again. Your body is under attack. No path but through. burned. destiny Come be awaits us I all. shall แอมเบอร์มันสบายตรงที่ว่ามันสามารถกลับมาล้างล่างฟอร์มตัวเองได้ฮะล่างเพื่อตัวเองได้ฮะผมไม่ค่อยได้อธิบายหรือว่าอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเล่นกับคนอื่นอนะ่ะผมไม่ค่อยมีสมาธิ ก็ค,คือคือเล่นเล่นไปเลยอะ่ะเล่นแล้วก็พูดแบบพูดเล่นปกติแต่ว่าไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับสกงสกิลอะไรพวกนี้ <c oughs> นยังไม่แกงครับผมขอยืนกลางไปเรื่อยๆยังไม่แับผมขนกลรื่ หาเฟดบูทกันผมคอยวิ่งผมจะเน้นเปหนึ่งสามเพราะว่าถ้าเน้นสามก็จะดูดซับดาเมจไอ้ดูดซับดาเมจได้ดดเ,เยอะใช่ไหมฮะแล้วก หนึ่งก็จะจับนานขึ้นรุนออกสองครั้งบนสองรอบแล้วออ In all things, it must be done. What must be discovered? Carry forth the flame. It must be done. cái càng ta. Little lane is missing. Be wary. Be cautious. The enemy's top That'll make vậy nè, ไปฟาร์มไปอะไรก็ช่างเดี๋ยวก็พุ่งกลับมากลางมูเม้นตัวมันเยอะนะแต่ว่ามันก็ต้องฝึกมากพอสมควร,รผมก็ยังแบบหัดเล่นได้นิดหน่อยไม่ได้ช่ำขนาดนั้นเอมเบอร์สปิต Missing uh, Freedom uh, for two not yet time Destiny awaits I fire. I should spin wisely. Dire structures you are you feared. You Your middle town. The enemy's bottom cow has done humility.

Reaction. Oh, my image steps forth. A more time. behold man. Oh, no. now the Now, escape my grasp. The stalwart flame flickers.

ตัวนอยมีแค่ไหเอมเบอร์สปปริตนะพุ่งไปพุ่งมาเดี๋ยวผมว่าจะทำสายฟ้าใส่กับผมน่าจะขึ้นเป็นกระทาฟ้านะครับ <c oughs> มันจะทำให้อันติเรามันเก็บชาร์จได้มากขึ้น <c oughs> เอมเบอร์พยายามดูชาร์จดีๆถ้าเราไม่มีชาร์จนี่มันเล่นยากนะ <c oughs> บ <c oughs> ตามคลิปโคตรกาดเลยตัวมันไม่มีอะไรเลยวะผมไม่มีอะไรเลยอะท,ทันตีก็ไม่มีชาร์ดเล่นยากเพราะมันไม่มีชาร์ดนี่แหละ Flame wrapped in ember fire. We have you a light? Flame lights the way. <clears throat> Rune imprisoned, never refuse gold given. อยไม่ทันติดคลิปก่อน ีคนตัดไปแล้วตอนให้เราวางอันติไว้มากแค่ไหนนะทุกคนมันจะพุ่งกลับไปอันที่เราต้องการจะไปนะมันจะผ่านพวกร่างเพลิงเราทุกทร,าารกก่างที่เราวางไว้นะครับ lang noch nie

ไปกลับไปกลับ um. ตัวมันไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยจริงๆพุ่งไปพุ่งมาแต่ไม่ดูฟาร์มสิกเพราะว่ามีคนจะแตกคลิปให้ tower burned to the ground Destiny awaits. fear not the forest เนี่ยเอป้อมกัน The tower has ไม่นารีบอ่ะเล่นเรืเ่อยดีกว <c oughs> ่าผมว่า uh. <c oughs> ready. Your middle freedom photo Who's that scorching fellow? A warrior's way, a tool to teach. has tower is under <th attack. บาดแสบเลยผมเนี่ยเล่นส่งเล่นแสบพวกเนี้ย <c oughs> ยิ่งมีกระทำฟ้าสกิลไม่ได้ออกเร็วครับระยะของอันติก็จะไกลขึ้นกว้างขึ้นเลยเวะลาเราทิ้งร่างพิงอ่ะ <c oughs> The enemy's top tower burned to the ground. The road is endless. Your bond oh, is Never refuse gold given. Get away. No Harmony must be earned. ไม่น่ารอดทุกคน <S <S มานาเมดูหมดแล้วยังไงก็ตายครับเมดูมันกงเพราะมันมีโล่มานาแค่นั้นแหละถ้ามานาหมดก็จบอะไม่น่ารอด,อด,อดโอ

Must be well. The enemy's top barracks have fallen. I need more time. I am not ready. Be wary, be cautious. <laughs> the stalwart flame flickers. Come, <laughs> free! <laughs> <laughs> ชารเล็กของเรามันจะทำให้ร so, ่างแยกของเราติดดาเมจนะก็ะติดเผาอ่ะเออตีช้ามากเลยเ๋ยดูควจะตีได้ Time on and on again. Destiny awaits us all.

มันเด็กเอมเบอร์เขาก็เล่นอย่างนั้น,นละเน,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 เน้นเกมเร็วกันเอมเบอร์ไม่เน้นยอะฟาร์มเพราะมันฟาร์มกับไม่ตายเราไม่ขาดจบแล้ น่าจะว้ากบานเอ้ยอย่าตีเอือไม่ไม่น่ารอดอ <c oughs> จบเลยละการถ้างั้นต้องเวยเพื่อนไปหนึ่งคนละเก <c oughs> มมันจะดูน่าเบื่อหน่อยนะ ด,ดับเบิลคิลใช้ไ tamam> ด้ easy โอเคทุกคนสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ฮะ Ember Spirit. คะแนนกราฟผมว่าผมไม่ได้รวยนะ OD รวยกว่าผมเยอะเลยหมื่นห้าผมหมื่นสามแอซิดเก้าไม่ค่อยได้ตั้งใจฟาร์มฮีโร่ดาเมจผมทำเยอะอยู่นะหมื่นห้า ก็ถือว่าระดับ2ของทีมคลิปรถทอน45 Go. โก้ค่าไมู่ไม่ได้สักทีผมอะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับหากถูกเราชอบใจอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับส c ค i b e กันด้วยนะครับผิดพลาดองไงขอโทษด้วยครับเอาไว้จะใหม่คลิปหน้านะครับขอตัวลาบายจ้า